นี่คือ BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid สองร้อยสิบแปด แรงม้าครับ มันจะใหญ่กว่า Civic นิดนึงฮะ แต่ว่ามันจะเล็กกว่า Accord ดูนี่ฮะ นี่สังเกตดู ก็ถ้าบางคันนะจะประกอบแบบนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ พลิกหน้าจอได้ไหม โอ้เฮ้ย รุ่นนี้อาจจะพลิกไม่ได้เนี่ย ปึ๊บ อันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมจะมีคิวมา Test Drive นะครับกับรถคันนี้ครับ นี่คือรถใหม่ที่ณวันนี้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับ นี่คือ BYD Seal 5 นะครับ ในรูปแบบเครื่องยนต์ DM-i Super Hybrid นะครับ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาส่องเครื่องยนต์กันหน่อยฮะเนี่ยคือเครื่องยนต์ตัวของ DM-i นะหรือว่า Dual Mode Intelligence นะฮะ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์หลักตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ Atkinson Cycle ให้กำลังแรงสูงสุดนะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ ผสานนะครับกับการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า นี่จะเป็นแบบ Double Motor เขาเรียก Double Motor นะ ตัวมอเตอร์หนึ่งนะครับคอยทำการปั่นไฟครับ ตัวนี้จะล็อกอยู่ติดอยู่กับเครื่องยนต์เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ส่งกำลังนะครับ หมุนไปปั่นล้อหน้านะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และเมื่อเวลาเราปล่อยคันเร่งให้ลอยตัวปั๊บ พอล้อหมุนปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการ regenerative ตัวไฟนะครับกลับมาที่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะมีขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะครับ รองรับการชาร์จไฟเนี่ยได้ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ แต่จะรองรับกันแค่การชาร์จได้แค่ เอ ซี เท่านั้นครับทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบ Plug-in Hybrid ครับ ที่สามารถวิ่งระยะทางด้วยโหมดไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งขับจริงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเวลา combine รวมกันออกมาครับ ทั้งตัวเครื่องยนต์ครับรวมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า รวมกำลังออกมาเนี่ยได้สูงสุดนะครับ ประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับเป็นแบบ พี เอส นะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะขุดมาจากตัวนี้อย่างเดียวเลยก็คือประมาณ สามร้อย นิวตันเมตรครับ นี่คือขุมพลังครับของตัว BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid ครับมาดูรอบคันกันบ้างครับว่าตัวของ BYD Seal นะฮะที่เป็น Seal 5 เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับมันเป็นทรงรูปแบบซีดานนะครับ เป็นซีดานจริงๆอะขนาดมันที่ไปเช็คมามันค่อมๆนะครับ ระหว่างมันจะใหญ่กว่า Civic นิดนึงฮะแต่ว่ามันจะเล็กกว่า Accord มันจะค่อมๆอยู่ตรงกลางหน่อย ไม่รู้จะเรียกว่าซีดานอะไรได้ แต่ว่าน่าจะแถวๆเป็น compact ซีดานดีกว่าเพื่อความชัวร์สุดนะครับแต่อาจจะใหญ่กว่านิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ การออกแบบด้านหน้าครับเขาจะใช้กระจังหน้านะครับ เป็นแบบไม่มีกรอบนะครับ แต่ว่ามันจะมีการตัดเส้นเล่นเส้นสีเงินกับสีตัว สีดำนะครับกับตัวสีเดียวกับตัวรถเนี้ยตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า dot matrix นะฮะก็จะมีเป็นจุดๆๆแบบนี้ แต่ว่าจุดเขาก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงทั้งหมดเลยนะครับมีคำว่า BYD ตรงนี้นะครับมีกล้องด้านหน้านะครับตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยครับแล้วก็จะมีตัวเรดาร์อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี projector นะครับแล้วก็จะมีไฟ daytime running light ตรงนี้และน่าจะเป็นแผงเดียวกับที่ใช้เป็นไฟเลี้ยวด้วย ด้านล่างก็จะเป็นตัดขอบสีดำอย่างนี้เลย แล้วมีสีเงินตัดอีกนิดนึงครับเพื่อให้มันดูหรูหรามากขึ้นนะฮะอันนี้มาดูด้านข้างกันบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นตัวล้อแม็กซ์นะครับที่เป็นสีดำกับสีเงินนะครับตัดกันแบบนี้เป็นแบบ two-tone เลย ใส่ตัวแม็กไม่ได้ใหญ่มากครับเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ตัวยางที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นไซส์ขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับนี่ใส่ของอะไรนะไส้หลุนนะนี่ยังเป็นไส้หลุนนะครับ ตัวรุ่นนะครับเป็น E-Range Performance ตัวนี้เลยก็โอเคใช้ได้อยู่ ตัวซุ้มล้อไม่ได้มีเป็นตัวกรอบยังไงฮะใช้เป็นแบบเหมือนกับรอยของตัวรถมาเป็นนั่นหน่อยแต่ดูนี่ฮะนี่สังเกตดู ก็ถ้าบางคันนะจะประกอบแบบนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เอาตรงพูดจริงนะฮะนี่ดูสินะฮะถ้าคุณจะเห็นนะครับ มันจะไม่เสมอกันสักเท่าไหร่นะอ่ะงานประกอบประมาณนี้ อันนี้ตัวกระจกมองข้างครับ ใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แล้วก็จะมีไฟที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ครับ มีกล้องตรงนี้ให้นะครับ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอนครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีตัวระบบ blind spot นี้เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ใส่มาให้ด้วย ตัวขอบกระจกนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นสีเงินตั้งแต่ข้างหน้าไปข้างหลังรวมทั้งหมดเลยเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางเป็นสีดำนะครับ มือจับใช้สีเดียวกับตัวรถฮะ มีระบบ Keyless Entry ให้เหมือนกันนะครับ ข้างล่างมีตัดสีดำเล็กน้อยนะครับ ให้มันดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นฝาอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นฝาชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรองรับเฉพาะตัวที่เป็นชาร์จแบบ เอ ซี เท่านั้นครับ ข้างหลังก็ใช้เป็นดิสเบรกนะครับ เอาให้ดูแบบนี้เลยนะฮะมาดูการออกแบบก็ค่อนข้างจะคล้ายๆทรงซีดานทั่วไปเป็น Seal อาจจะไม่โค้งเท่า Seal ไม่ดูปราดเปรียวเท่า Seal แต่ว่าก็ถือว่าโอเค มาดูด้านท้ายบ้างนะครับ เป็นไฟนะฮะที่เขาลากตั้งแต่ขวาไปจรดซ้ายแบบนี้เลย มีคำว่า BYD อยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยเป็นแบบ sequential ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดดูอีกทีนะ แล้วก็มีคำว่า Seal ไฟอยู่นี้ แล้วก็ DM-i แบบ Plug-in Hybrid อยู่ตรงนี้ด้วย ข้างล่างเนี่ยโอ้โหเขามี มีไฟทับทิมตรงนี้สีแดงให้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟถอยหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ค่อยดูกันอีกทีนะ แล้วข้างล่างตัดขอบสีดำอีกเล็กน้อยนะครับ ข้างบนมีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่ตรงนี้ครับ หลังคาไม่มีตัวเสาอากาศครีบฉลามนะ ตัวตูท้ายเปิดได้นะครับ แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นแบบ one touch นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่แบบไฟฟ้า กดแล้วมันเด้งเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยจะดูว่าไปใช้เป็นแบบนี้นะ เฮ้ยท้ายเขาค่อนข้างใหญ่นะ เออ ค่อนข้างใหญ่เลยที่ชาร์จนะครับ สายชาร์จนี่ก็ให้มาแบบนี้นะครับ นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าสายชาร์จส่วนใหญ่ก็รองรับประมาณ สาม หรือ สี่ กิโลวัตต์เนาะ ที่เขาให้มาท้ายถือว่าใหญ่นะ แล้วก็เปิดมา คมอันนี้นะครับ มีอะไรไหมไม่มีครับเป็นชุดซ่อมเนาะก็แสดงว่าชุดนี้ไม่มียางอะไหล่นะอ่าอันนี้ ภายนอกนะของ Seal ไฟว์ นะครับ รถยนต์ Plug-in Hybrid นะ โอเคใช้ได้ขนาดไซส์ใช้ได้ การออกแบบอาจจะดูเรียบๆนะครับ แต่ก็จะมีความแบบลูกเล่นตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อยครับ แต่ว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูอีกทีครับ เพื่อนๆ น่าจะอยากรู้นะครับว่าท้ายของ BYD Seal ไฟว์ DM-i Super Hybrid คันนี้ ขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมผมจะมุดให้ดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ คือทรงสูงอาจจะไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่า ทรงลึกเนี่ยโหลึกเลย ลึกเลยนี่ โอ้โหเฮ้ยเอาจริงอ่ะเผลอๆนอนดับยาวๆได้เลยนะนี่ เออ ตรงนี้มีไฟด้วยนะ เออ อยู่ได้แหละ ผมว่า เขาบอกว่าใส่ ยี่สิบ นิ้วได้ถึงหกไฟเลย ก็ถือว่าใหญ่มากๆนะ นี่คือความใหญ่ครับบนท้ายนะครับของตัว BYD Seal ไฟว์ ครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับว่า BYD Seal ไฟว์ ครับเป็นยังไงบ้างเข้ามานะ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ นี่โอ้โห ดูดีเลยนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะ นี่นี่ปรับไฟฟ้าครับ ตัวนี้เขาจะไม่สามารถขยับตัวเบาะรองศีรษะขึ้นลงได้เหมือนรุ่นทั่วไปนะ เข้ามาข้างในดีกว่าสตาร์ทรถกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่กับเครื่องยนต์นะสตาร์ทตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ หน้าจอตรงนี้ครับ สิบสองจุดแปด นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลย มี Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับ มี Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย คงไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยจะเป็นกุญแจนะครับ ก็เหมือนกับ BYD ทั่วๆไป หน้าจอก็น่าจะพลิกได้เนาะพลิกหน้าจอได้ไหมโอ้ เอ้ยรุ่นนี้อาจจะพลิกไม่ได้เนี่ยเอ้ยรุ่นนี้อาจจะพลิกไม่ได้นะเพราะว่าถ้าพลิกได้ครับมันสามารถ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถพลิกได้แต่ว่าการควบคุมแอร์อะไรทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่อยู่บนหน้าจอหมดเลย ตรงนี้จะไม่มีช่องที่สามารถกดได้นะครับมาครับตัวหน้าจอตรงนี้ครับเป็นข้อมูลการขับขี่นะครับ ตรงนี้เนี่ย แปดจุดแปด นิ้วนะครับ บอกข้อมูลต่างๆ ตัวไฟตัวนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ยจะวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ แต่ว่าวิ่งจริงเนี่ยได้สัก เก้าสิบ ปลายๆเนี่ยผมก็ happy แล้วนะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับพวงมาลัยครับเป็นทรงนี้เลยปลากระเบนนะก้ามสามก้านแบบนี้นะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้ไหม เฮ้ย ได้แต่ขึ้นลงว่ะ เข้าโอ้ยเขาออกได้โอ้ยว่าเขานะครับ แต่มันแข็งหน่อย รถเขายังใหม่อยู่ ด้านซ้ายจะเป็นตัวควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นพวก มัลติมีเดียต่างๆนะครับ ดูกล้องกันหน่อยชัดไหม เฮ้ย อ๋อ มีคนยืนข้างหลัง ก็ถือว่า ชัดอยู่นะครับ นี่ก็เล่นได้หลายแบบนะครับ ด้านซ้าย ด้านด้านด้านหน้า ด้านท้าย ด้านบนอะไรแบบนี้นะครับแต่อาจจะไม่มีลูกเล่นแบบ สามมิติอะไรเงี้ยคงไม่อ่าอันนี้ transparent ได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยโคตรเท่นะนี่ นี่แบบนี้เนาะแหม โดยประมาณนะอ่ะแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่นได้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้มีช่อง wireless charge ให้นะครับ ตรงนี้นะครับวางได้ มีช่องวางแก้วได้สองใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นกลุ่มเกียร์เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบออโต้โฮนะครับ สามารถตั้งค่านะครับ การขับขี่ให้เป็นแบบ อี วี ครับ เป็นแบบ เอช อี วี ก็คือไฮบริดก็ได้นะครับ อันนี้เป็น traction control ในการปิดครับ มี hazard ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มสตาร์ทต้องให้ดูไปแล้วนะ อันนี้แอร์เออให้ได้ให้เปิดแบบง่ายๆหน่อยบนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ได้โหมดอะไรบ้าง อ่ะดูนะครับ มี Eco นะครับ มี Sport แล้วก็มี Normal แล้วก็มีช่องแอร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็น Soft Touch นะครับ ตรงนี้เป็นมันๆเลย ไม่ใช่ Piano Black นะ ไม่ใช่สีดำนะ แต่ว่าก็วัสดุคล้ายๆ Piano Black นะครับ อันนี้เป็นตัดโครเมียมนะ ตรงนี้จะเป็นสักๆหน่อยนะครับ ก็ตัดเส้นประมาณนี้นะ เป็นโค้งๆรับออกมานะครับ ประมาณนี้ตัวเบาะให้ดูไปแล้วเนาะ ข้างบนไม่มีอะไรนะครับ หลังคาไม่มีนะ ตายแล้วนะฮะ หลังคาไม่มีนะครับ ตัวที่เป็นซันรูฟหรือว่า glass roof ไม่มีนะครับ มือจับเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับมือของโลมานะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นตัวปรับกระจงกระจกล็อกรถนะครับ แล้วก็ปรับ เอากระจกขึ้นลงประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นประมาณนี้เลยครับ ด้านหลังเป็นประมาณไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีครับ มาดูข้างท้ายบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างเบาะเขาพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นี่ฝั่งนี้เป็นแบบ สี่สิบ นะ ฝั่งนู้นเป็นเบาะยาวนะ นี่นะฮะไม่เท่ากันนะครับ ไม่เสมอกัน มันจะมีร่องๆตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เบาะเอียงขึ้นมานะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่แล้วนั่งเป็นไง มาดู ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับนะ มันจะขยับ ขึ้นมาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าขยับขึ้นมาไปหน่อยเนี่ย ก็จะนั่งสบายขึ้นนะครับ ถ้านั่งหลังชันเลยก็ประมาณนี้ เหลือแค่ประมาณนี้เอง ข้างหลังมีช่องแอร์ให้นะ นี่ช่องแอร์ให้นะครับ ช่องเสียบนะครับ เป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C กับ Type A ให้อย่างละหนึ่งช่อง มีช่องวางของให้อีกหนึ่งนะฮะ มีช่องใส่แมกกาซีนตรงนี้นะครับ มีไฟกลางเก๋งให้สองดวงตรงนี้ มีที่เท้าแขนให้ตรงนี้นะครับ ก็แข็งแรงดีวางแก้วได้อีกสองใบ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้ว มีลำโพงตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะมีลำโพงให้ทั้งหมด แปด ตำแหน่ง เครื่องเสียงก็จะมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนั่งสบายไหมหรอ ก็สบายดีนะ ตัวความสัมผัสของเบาะเนี่ยโอเค ใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับดีเลยแต่ว่าก็ดีก็ใช้ได้ นั่งก็โอเคอยู่ ยกหมอนได้ประมาณนี้เนาะเออก็โอเค รอบคันคร่าวๆนะครับ ตามที่เราพอจะมีเวลาอยู่ครับ ส่วนการขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทดสอบอย่างอื่นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ในส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยบน BYD Seal ไฟว์ คันนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้เต็มค่อนข้างมากว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแบบระดับรุ่นที่เป็นตัวท็อปๆนะครับ มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่หายไปครับ แต่ถ้าบอกว่าในระบบทั่ว ๆ ไปครับ อย่างเช่น พวกระบบ เอ บี เอส Traction Control อะไรพวกนี้นะรับรองมีครบอยู่แล้วครับ ถุงลมนิรภัย หก จุดก็มีให้ครับ หรือจะเป็นอื่น ๆ พวก Adaptive Cruise Control พวกเตือนการออกนอกเลนครับ เตือนมุมบอดด้านข้างนะครับ เตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกด้านหน้าอัตโนมัติ และอื่น ๆ อีกมากมายครับที่ขึ้นด้านข้างนี้เลยครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบางระบบครับที่หายไป เช่น การเบรกอัตโนมัติเมื่อถอยหลังนี้อาจจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็น้อยๆ มากๆครับ รับรองว่าระบบที่จำเป็นที่ต้องการใช้อยู่บนรถคันนี้ครับ รับรองว่ามีครบถ้วนแน่นอนครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ BYD Seal ไฟว์ คันนี้ครับ ในเครื่องยนต์ DM-i Super Hybrid คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เรายังไม่ทราบกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่เปิดราคาครับ เขาจะเปิดราคากันวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับ โดยเขาบอกว่าจะผลิตนะครับทั้งหมด สอง รุ่นย่อยครับ นั่นคือรุ่น Standard ครับ และรุ่นนี้ครับ นี่คือรุ่นพรีเมียม ราคาสูงสุดเลย แต่ว่าคาดกันว่านะครับราคาไม่เกินล้านแน่นอน และอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะแตะแถวแถวใกล้ๆเคียงกับรถของค่ายคู่แข่งที่เราเคยเอ่ยชื่อไปแล้วก็เป็นได้ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้ครับจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แต่ส่วนอื่นๆครับในส่วนของการขับดีแค่ไหน รถมันดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ที่เราไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าเชื่อผมทุกอย่างครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับที่โชว์รูมของทาง BYD ครับไปที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้นะฮะไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสครับและที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดแล้วคุณได้รู้เลยครับว่า BYD Seal ไฟว์ คันนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid หรือว่า DM-i Super Hybrid คันนี้ครับมันจะเหมาะสมกับคุณหรือไม่แล้วมันจะคุ้มค่าราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิว Revdrive ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนเลยนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวการขับรถแบบนี้นะครับ การพาชมรอบคันรถใหม่ครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ